นะดังนั้นเนี่ยการที่มากล่าวผมว่าลักสำนวนการสอบสวนผมคงไม่นิสัยเลวเหมือนใครบางคนครับนะที่เขากำลังพูดถึงเนี่ยเป็นคนอื่นมากกว่าคงไม่ใช่ผมนะผมยืนยันว่า เราไม่จำเป็นต้องไปลักสำนวนการสอบสวนเพราะว่าหนึ่ง สำนวนการสอบสวนเนี่ยยังไงเราเป็นโจทก์ร่วมเนี่ยนะครับเราสามารถดูได้อยู่แล้วนะไม่จำเป็นที่ต้องไปลักสำนวนแล้วเอามาทำไมผมถามหน่อย เอาผลชันสูตรเบื้องต้นมานะซึ่งยังไม่ได้มีการผ่าพิสูจน์ศพเลยว่านะครับน้องชมพู่เสียชีวิตอย่างไรเพียงแต่ว่าผลของชันสูตรเบื้องต้นนะครับ ว่ามีเลือดตกปลายขานะ แล้วก็ เป็นการชันสูตรเบื้องต้นของหมอเท่านั้นเองที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรที่เป็นความลับอยู่ในสำนวนคดีเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ นะครับผล ถ้าเป็นความลับของสำนวนคดีก็ต้องเป็นผลชันสูตรทางนิติเวชนะครับอันนี้ไม่ใช่หมอ หมอแค่ตรวจธรรมดาว่าเออเด็กคนนี้ตายเพราะอะไรเบื้องต้นแค่นั้นเองนะครับซึ่งใครก็มีได้นะ ในวันที่มีการผลเบื้องต้นนักข่าวก็มาเอาลงเต็มไปหมดเราก็ไปเอามาจับมาวิเคราะห์นะครับจากสื่อมวลชนนะดังนั้นน่ะเตรียมตัวได้รับหมายแน่นอนนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยไปเบิกความในคดีของอาจารย์เดชาเนี่ย ก็จะมุ่งเป้าผมอย่างเดียวเลยว่าผมรักสำนวนผมรักสำนวน ผมบอกให้เลยเดี๋ยวรออาจารย์เดชาไปคัด นะครับคำเบิกความ ของพวกหิวแสงทั้งหลายเนี่ยนะครับมาประกอบกับ การที่ไปยื่นแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะมีการแจ้งความนะครับดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะ และเดี๋ยวดูว่า ข้อความที่เราจะให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกเนี่ยจาก นะครับสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับที่มีการไปร้องในขณะนั้นเนี่ย นะครับมีเนื้อหาข้อความเนี่ยเป็นลักษณะแจ้งโจทก์ข้อความอันเป็นเท็จไหมเพราะว่า ได้ข่าวจากอาจารย์เดชาว่าไปเบิกความว่าไม่ยืนยันว่าเป็นเป็น นะเป็นสำนวนสอบสวนนะเป็นสำนวนเป็น เป็นเอกสารอยู่ในชั้นสอบสวนนะแต่ว่าไปร้องผมเนี่ยไปร้องว่าตำรวจเนี่ยเอาหลักฐานมาให้ผม อันเนี้ย ก็เตรียมตัวครับนะ คนไม่เคยว่าความในศาลเนี่ย ไก่อ่อนอย่างนี้นะแล้วจะมาเป็นทนายความ อยากดัง ปีๆเคยขึ้นศาลกี่ครั้งดีกว่าผมถามหน่อย ในรอบหนึ่งปีเนี่ยเคยขึ้นศาลกี่ครั้ง นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า มันคือจรรยาบรรณของวิชาชีพ ไม่มีใครหรอกครับที่จะไปลักสำนวนการสอบสวนนะเหมือนเหมือนคนเหมือนใครบางคนอ่ะในคดีรถเทรลเลอร์มีการไปลักสำนวนการสอบสวนจริงซึ่งเรากำลังร่างฟ้องอยู่ทั้งหมอนะครับทั้งตัวทนายความที่เรากำลังร่างฟ้องเรื่องนำไปซึ่งเอกสารทางราชการโดยไม่ชอบนะครับแล้วก็ทนายความก็รับสารภาพแล้วว่าได้มาจริงก่อนที่พนักงานอัยการจะสั่งฟ้อง อันนี้ต้องบอกเลยว่า เดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีนะครับอันนี้พี่น้องประชาชนก็รอนะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่า ทุกเรื่องเนี่ยของเราตรงไปตรงมาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป ไปลักสำนวนมานะและเราไม่จำเป็นต้องใช้วิธี เขาเรียกกลโกงกลอุบายต่างๆนานานะ พี่น้องประชาชนครับ ผมเองเนี่ยไปขึ้นศาลที่จังหวัดอุดรธานีนะ ผมก็ ถูกฟ้องหลายพื้นที่หลายแห่งในประเทศไทย นะล่าสุดนี้ก็ไปขึ้นศาลอุดรธานีก็ เจอกับ นะ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดนี่แหละนะครับนะ สิ่งหนึ่งเนี่ย คำถามเนี่ยที่เราถามเขานะครับซึ่งพี่น้องประชาชนก็ลองคิดดูสิครับว่า เราถามเขาแบบตรงไปตรงมา โดยที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเลยว่า เขาบอกว่าผมเนี่ยไปกล่าวหาเขา ว่าเขาเป็นทนายที่ล้มคดียาเสพติด ทางทนายเราก็ถามเขาว่า คุณเป็นทนายที่ นายอัจฉริยะพูดถึงไหมว่าเป็นทนายที่ล้มคดียาเสพติด นะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่เขาไม่เคยล้มคดี อ่าเห็นไหม อันเนี้ย ก็ให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเขา นะเอาเนี้ยข้อง่ายๆเลยว่า เทคนิคในการสู้กันทางศาลเนี่ยนะครับ เราถามเขาแค่ประโยคเดียวพอว่าเขาเป็นทนายที่ล้มคดียาเสพติดไหมเขาบอกเขาไม่เคยเป็น เห็นไหมดังนั้นสิ่งที่เราพูดเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเขา นะครับนะไม่ใช่ตัวเขาเพราะเขายอมรับที่ศาลเองว่าเขาไม่เคยล้มคดียาเสพติดนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับในการต่อสู้คดีที่เราอยากให้เห็นว่า บางครั้งเนี่ยนะครับ อย่ามั่นใจทนายมาก นะ อย่ามั่นใจทนายมากบางครั้งทนายความเนี่ยนะ ที่ไม่เคยเป็นเขาเรียกอะไร ที่ไม่เคยเป็นผู้เสียหายเอง ไม่เคยเป็นจำเลยเอง นะ ไปว่าความให้คนอื่นเนี่ยคิดว่าตัวเองเก่งจริงไม่ใช่นะ คดีตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลยนะครับบางครั้งเนี่ย นะครับคนที่ไปจ้างพวกทนายโซเชียลมีเดียเนี่ย ต้องพึงระวังนะครับว่า หลายๆคดีนะครับนะ เราไม่ได้เป็น ทนายความแต่เราเป็นทนายเนี่ย แต่เราสามารถ รู้จุดอ่อนของทนายบางคนรู้จุดอ่อนของจำเลยบางคนรู้จุดอ่อนของผู้เสียหายบางคน นะ เราเอาจุดตรงนี้มาเป็นประเด็นในการซักถาม นะเหมือนที่เราถามนะครับ ตัวนายชัยพลเนี่ยของทนายทีมเราเนี่ยที่เขาเบิกความเพียงห้านาทีเนี่ยนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นประเด็นในเนื้อหาของข้อกฎหมาย นะครับซึ่ง พี่น้องประชาชนถ้าได้ ไปดูการขึ้นศาลเนี่ยบ่อยๆเนี่ย ก็จะเข้าใจวิธีการต่อสู้คดีในชั้นศาลนะครับ ทนายโซเชียลมีเดียหลายๆคนเนี่ยตอนเนี้ย เริ่มจะหมดไปทีละคนละทีละคน คนแรกก็โดนพักใบอนุญาตปีหกเดือน คนที่สองก็ถูกออกมาแฉนะ ว่าเคยมีคดีชิงทรัพย์เคยติดคุกมาแล้วนะ เนี่ยนะก็ถูกออกมาแฉ นะ คนต่อมาเนี่ย ก็มีคดีความเยอะแยะมากมายนะคนต่อไปก็ไม่เคยว่าความนะแล้วก็เดี๋ยวจะโดนดำเนินคดีต่อไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยทนายโซเชียลมีเดียทุกคนนะ กลายมาเป็นจำเลยผมทุกคนกลายมาเป็นผู้ต้องหาผมเกือบทุกคนนะครับ นะ ทุกคนเลยมาเป็นทนายมาเป็นทนายมาเป็นเนี่ยพวกทนายพวกเนี้ยทนายโซเชียลมีเดียเนี่ยมาเป็นผู้ต้องหาของผมมาเป็นจำเลยผมทุกคน นะครับผมยังงงเลยว่า ทนายอย่างเราเนี่ยไม่ได้เรียนจบกฎหมายมาแต่สามารถเอาทนายความเนี่ยมาเป็นจำเลยของเราทุกคนนะ ทนายอีสานคนหนึ่ง ก็ตอนนี้รู้สึกว่าพนักงานสอบสวนแจ้งเราว่าหมายแรกยังไม่มานะรอหมายสองไปแล้วนะเดี๋ยวถ้าหมายสองไม่มาก็จะออกหมายจับแล้วทนายนะครับทนายที่อยู่อีสานคนหนึ่งชอบไลฟ์สดชอบ กล่าวหาคนนั้นคนนี้พูดจาไปเรื่อยเปื่อยวันนี้ โดน หมายสองเนี่ยนะถ้าไม่มาทางเนี้ยเดี๋ยวข้างหน้าออกหมายจับนะบอกให้เลย เพราะว่า พี่องค์บุญไม่ถึงแล้วล่ะนะเพราะว่า คราวที่แล้วเนี่ยผมให้โอกาสมาทีแล้วในการที่ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวเพราะว่าเห็นว่าเออนะ ให้โอกาสนะครับแต่พอให้โอกาสแล้วกลับกลายว่าสิ่งที่เราให้โอกาสให้อภัยเนี่ยกลับกลายเป็นได้ใจ แล้วก็ไป ด่าเราเสียหายนะครับผ่านไลฟ์สด แล้ววันนี้เนี่ยให้ ทนายของ ครูปรีชาเนี่ย มาคุยกับผมเนี่ยขอให้ช่วย นะถอนแจ้งความถอนดำเนินคดี ผมก็บอกทนายครูปรีชาไปแล้วว่า พี่วรยุทธ์นะครับบอกว่าคงไม่ได้นะครับพี่เพราะว่า พวกนี้มันสันดานมันไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าต้องเราไปยอมความมันบ่อยๆนะครับต้องดำเนินคดีมันให้เข็ดนะ ทุกคนนะครับ พวกนี้ถูกผมดำเนินคดีหมดแหละนะ เนี่ยล่าสุดนี้ก็เดี๋ยวหิวแสงนี่โดนคนล่าสุด ก็ครบแล้ว นะทนายที่อยู่ในโซเชียลมีเดียทุกคนเนี่ยถูกเราดำเนินคดีหมดทุกคนเป็นจำเลยเราหมดทุกคนอยู่ในศาลอยู่ในอัยการอยู่ในตำรวจทุกคนน่ะโดนหมดนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศว่า พวกนี้มันไม่ใช่เก่งจริง นะและเรียกค่าตัวแพง นะครับ ผู้ต้องหาบางคนเนี่ยที่คาดหวังเนี่ย นะครับว่าคนเหล่านี้จะมาช่วยได้ในทางคดี ออกสื่อก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดี การพี่น้องประชาชนจะเห็นเลยว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ออกสื่อเลย นะครับผมไม่ออกสื่อเลยจำได้ว่าออกแค่ครั้งสองครั้งเอง นะครับเพราะหนึ่ง เราจะไม่พาผู้เสียหายนะครับออกสื่อเด็ดขาด เพราะการที่เราผู้เสียหายออกสื่อเนี่ย ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันมันเป็นหลักฐานที่มัดตัวเราเองในตอนที่จะไปขึ้นศาล หรือจะไปใช้ในชั้นสืบพยาน การที่ผู้เสียหายมาออกทีวีเนี่ย สิ่งที่พูดไปเนี่ย พิธีกรถามชี้นำหรือในการตอบคำถามเนี่ยนั่นคือการเป็นหลักฐานสำคัญในการพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณเคยพูดไว้มันจะเป็นพยานหลักฐานที่ใช้ในศาลได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย พึงสังวรได้ว่าบางครั้งการออกสื่อมาร้องขอความเป็นธรรมอ่ะดีมาร้องขอให้สื่อช่วยดีแต่ไม่ใช่ว่าไปออกรายการแล้วก็ไปพูดเรียลิตี้อะไรต่างๆซึ่งก็เป็นหลักฐานที่ทำให้ผู้ต้องหามีช่องทางในการต่อสู้หรือผู้ต้องหาเองที่มาออกรายการทีวีก็เป็นหลักฐานมัดตัวผู้ต้องหาเองทั้งนั้นนะครับนะอะไรคดีที่มาออกรายการทีวีเช่นจอมทรัพย์นะหรือไม่ก็ไอ้พวกคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยนะทุกคนนะครับสุดท้ายตายเพราะว่าหลักฐานที่อยู่ในทีวี ในการออกนะครับรายการต่างๆนะอันนี้คือผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าสังคมไทยทุกวันนี้ อย่าไปคาดหวังทนาย ดังๆทนายที่มีชื่อเสียงใน